ทิศนะครับ หางเข้ามานะครับ แบบดีมากๆนะครับดีแบบว่านิ่งคือ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปที่แบบว่าทุกคนจะต้องดูนะครับเพราะว่ามันจะมีฮอมือสอง นะครับมาให้กับเพื่อนๆได้ดูในคลิปที่ผ่านมาก็ ตัวแซฟ Heli Division นะครับ RAW 420ลำนี้ เดี๋ยวผมจะ hop นิ่งๆหน้าบ้านให้ดูตอนนี้เลยนะฮะลำนี้วิทยุก็เป็น T6K มีแบตให้2ก้อน นะครับ แบบนี้ นะครับ2ก้อนเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องใบนี้นะครับก็จะเป็นตัว เบล47เดี๋ยวจะประกอบให้ลูกค้ามี2ลำมีทั้งหมดอยู่2ลำ นะครับ เดี๋ยวไปดูโดยรวมของลำนี้ก่อนที่จะไปฮอปบินนะครับ ลำนี้ นี่นะครับแบตมี2ก้อน นะครับแบตมี2ก้อน ให้2ก้อนไปเลย servo ยกพีทเป็น KST นะ KST ตัวนี้เลย นะครับ KST ตาสายตาไม่ค่อยดีเดี๋ยวใส่แว่นกัน KST X12508 นะครับอยู่ในนี้ อันนี้คือ servo ยกพีทนะครับส่วน servo กันหางก็เป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้ KST เหมือนกัน 755X นะครับมอเตอร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ นะแบบนี้แหละ อ๋อ80 แอมป์นะครับเพื่อนๆ80 แอมป์ อ่ะเดี๋ยว ไปลอง test กันดีกว่าบิน hop อยู่ตรงหน้าบ้านนิ่งๆ ก็จะแค่ hop นะครับ ตัว รางสไลด์อันนี้ก็ ใส่แบบนี้นะครับ อ๋อมันจะต้องดันเข้าไปให้ลึกๆนะครับเพื่อนๆมันจะเสียบกันพอดีเป๊ะ นี่นะครับ อ๋อบิดตรงนี้ด้วยนะครับมันจะได้ไม่ออก <laughs> เนี่ยสังเกตนะว่ามันจะต้องมีบิดตรงนี้นะครับด้วยแล้วก็ค่อยดันเข้าไปแล้วก็มันก็จะล็อกของมันนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเลย เป็นกล่องBSX 5.2 นะครับเวอร์ชัน5.2 รอกล่องให้มันเซ็ตตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอาการบินกันเลยนะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาฟังตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อาการดีมากเลยนะครับ เลยนะครับ ก็แม่นด้วยนะครับ อาการดีมาก ลำนี้นะครับ รวมวิทยุแล้วก็แบต2ก้อนนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 26,000 นะ 26,000 นะครับ 26,000 บาท นะครับ บอกได้เลยว่าอาการบินแบบดีมากๆนะครับ ดีแบบว่านิ่งคือ สะกิดไปมาอย่างเงี้ย คือไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะฮะ พอดีมี เดี๋ยวมาลองหงายท้องตีลังกากันบ้างนะครับเพื่อนๆ แบบเบาๆนะไม่ได้บินหนักเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่ของผมนะฮะ อันนี้มารีวิวขายเป็นแบบมือสองนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ หงายท้องเบาๆนะครับ ไม่ได้บิน 3D มานานนะครับ ก็ มีตื่นเต้นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะบินหงายท้องนะครับ เทสฮอให้ดูนะครับ หันหัวสี่ทิศนะครับ หางเข้ามานะครับ หันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้ามากล่อง BDX เวอร์ชัน5.2 นะครับลำนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นกล่อง K-bar นะ โอเคก็ test แค่นี้พอนะครับกับ อาการบินหงายท้องที่แบบว่า mechanic เป๊ะๆนะครับกับลำนี้ขายมือสองนะครับ ตกใจไอตัวนั้นตกใจ หลังจากที่เราดูตัวRAW 420แล้วนะครับใครที่สนใจก็รีบโทรมาเลยนะครับราคา 26,000 บาทตอนนี้เดี๋ยวมาดู ในส่วนของเบล47วันนี้ส่งมา2ลำนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มีสีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะ ผมน่าจะไม่ได้ประกอบให้กับเพื่อนๆได้ดูแค่ให้มาดูในส่วนของ ของที่ส่งมานะครับว่ามีอะไรบ้างวิทยุ T14 SG นะครับอันนี้ ไว้กล่องหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีเทา รู้สึกว่ามันจะเป็นของสีแดงมั้งเพราะว่าตัว อันนี้มันเป็นงานอลูไม่ได้พ่นสีนะ อาจจะน่าจะเป็นสีแดงมั้งเดี๋ยวผมจะต้องโทรไปถามเจ้าของอีกทีคิดว่าน่าจะใช่นะอันนี้ก็เป็นหัวสีแดง นะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับสองลำนี้แต่คลิปนี้ผมจะไม่ประกอบให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับเพราะว่า ในคลิปที่ผ่านมานะครับผมประกอบให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วถ้าใครที่อยากจะไปดูขั้นตอนในการประกอบนะครับก็ไปดู คลิปที่ผ่านมานะครับมันจะมีลำสีเหลืองนะครับประกอบแบบละเอียดเลยนะฮะเดี๋ยวสองลำนี้จะมาดูตอนที่สำเร็จนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับขอใช้สมาธิในการทำ สองลำนี้นะครับยังไงก็ติดตามรับชมแล้วก็ลำนี้นะครับก่อนจะจากกันนะ 26,000 พร้อมวิทยุนะ RAW 420 ก็ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับมีแบต2ก้อน นะครับบินดีมากๆนะผมบอกเลยว่าบินแบบดีดีมากเลยอ่ะน่าเอาไปหงายท้องตีลังกามากๆอาการมันแน่นแล้วมันเป็นกล่อง Beast X Plus นะครับเวอร์ชัน 5.2 ด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนก็เดี๋ยวผมขอตัวประกอบเบล 47 ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ